ดิกด
เปิดแล้ว
อะไรวะ Caps Lock
โอนไอ้เหี้ย
เยสเยสถ้าแต่ละคนคนเทพบอกสายยาคุณมาว่าคุณซื้ออะไร
อ่า
ไม่มี
โอเคสายยาไฟดับ กิดสายยาอะไร โอเคสายยาไม่มีไอวิน
อ่า
เนี่ยเนี่ย
โอเคไม่ต้องเอาแล้วเบคอนน้อยแค่นั้นแหละ
ฉายามาร์คฉายาไฟดับ
สายยาไฟดับ
ฉายาไฟดับ
เอ้ย พอ
ฉายามาร์คฉายาไฟดับ
เซ็นไปแล้วทุกคน สายยาไฟดับสายยาไม่มีอันนี้สายยาเบคอนน้อย วินรับเร็ว
อ่าอะไร
หมาจิ้งจอกเป็นเกย์ทุกคนครับจงจำไว้
ไหนไหนกูเป็นหมาตัวไหนหางกูไม่มีกูโดน
เขาจะเกย์อีกหลายปี
lucky block ใช่ไหมทุกคนไป เกมไวเลย มันค่ำแล้ว เราเสียไปหลายเฟลมากเลยนะคลิป
ไม่ไวดีกว่า
ไฟดับไฟดับ
กว่ามัน
ไฟดับอย่าไวอย่าไว นี่สายยาที่ดีที่สุดเบคอนน้อย
ของกูเยี่ยมเก่งจนแบนแล้ว
เล่นยังไงวะ เล่นยังไงวะแม่งทำให้รหัสหลักแม่งโดนแบน โดนแบน
ดีเข้าหัวร้อนไม่เอานะ
เปิดประสบการณ์ใหม่ไงสามสิบก็ถูกแบนเลย
ประสบการณ์เว้ย
แบนเลยประสบการณ์ใหม่ของเขา
เป็นไหนที่ไม่ต้องการเลย
มันเป็นประสบการณ์ที่ดีใช่ไหมวิน วิน มัน
จากชั่วโมงกดแบน
ทำไมคิดกันเร็วจังว่า
จากชั่วโมงกดแบนแล้วเว้ย
ทำไมเขาเร็วจังว่ามาร์ค
เวนเวน
ไม่แน่ใจแล้ว
เป็นสาย
ไอวินเนี่ยไอวินเนี่ยไอวินเนี่ย ใช่เหรอ
อย่ารีบเกมนะ เกมมันไม่ เกม Lucky Block เนี่ย ทุกคนเขามีสิทธิเทพโดยไม่ได้ตั้งตัวเว้ย อย่างเส้นได้เป็ดตกปลามาตกปลาได้ emerald อะไรแบบเนี้ย
เนี่ยของของมึงเองที่ทำไมที่มาอย่างเงี้ยเดี๋ยวไป
มันมันต้องโอตีอะไรหลอกซ้ายหลอกขวาด้วยปะ
อ่า คือมันดานี่คือธรรมดาไม่ได้ตัวเลย
มาโคเปิดโชว์
ไม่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 เกมช้าเกมช้า
อุ้ยได้เลยว่ะ
เฮ้ย เดี๋ยวเราเพิ่งไปตั้งไปกดตกอะไรวะ ผมไม่ได้ไปกดเตือนเลยวิน
ได้ได้ได้
ช้า มาร์คมึงดูเกมช้าไปเกมช้าไป
ยังไม่เข้าเกมเลย คิดถูกไหมเนี่ยที่ เราคิดถูกไหมเนี่ยที่เล่น Lucky Block เนี่ย
มามามาของอีกเลยมาของอีกกลับแล้ว
กันเตียงกันเตียงกันเตียงสักคนนึงเร็ว
บล็อกกันเลยกันเลยมีบล็อก
ไม่เข้าเกมไม่เข้าเกมสิเผลอๆเราเข้าเกมมาเตียงแตกแล้วนะ
อย่า
หลังหลังอะไรวะมึงที่ดังเลยฉันจะยืนยังไงวะ
มันมันแพ้มันต้องแพ้แน่ๆเลยดูจากทรงอะ
ไม่ใช่นี่คลิกขวาไม่มีอะไรขึ้นเลย
ของคะแนนต้องเก็บไอ้ดักต้องเก็บเกรดให้เต็มก่อนเว้ยมันไปชาร์จมันชาร์จแบบพุ่งไปไกลอ่ะ
แต่เสียงแม่งเบาเมื่อกี้ มาแล้วนี่
เดี๋ยวไปต่อบล็อกเก็บแพทก่อนไป
ทำไมลักทำไม lucky block ลื่นวะแต่ทำไม BedWars ธรรมดาเรากระตุกวะ
ไอ้
อยากรู้อะ
เบสบอลธรรมดาลื่นไอ้ lucky block กระตุก
รู้สึกปวดหัวกับการที่ไม่มีหางเว้ย
ทำใจครับ
โอเคกูนึกว่ามึงจะไปต่อกูนึกว่ามึง
เฮ้ยเฮ้ย
เรายังไม่ล่วงลงล่าง
แดง มาแดงมาแดงมาแดงมาไม่ใช่แดงสีอะไรไม่
ได้เหรอ
กลัวครับมันกลัว
เอาเอาตโนยิงเลย
เด็กชายในมือถือเขาได้
ทำไมไม่เอาหิน
มาอย่างนี้
ทำไมไม่เอาหินบล็อกอะ
เก็บแพทให้
มานี่กูมาเออมันไม่ตาย
ได้เลยวะ
ไม่ไหว
ได้ที่ร่อนว่ะได้ที่ร่อนอ่ะ
เราอย่าไปสม lucky block กับเพื่อนมั่งอะขอไปด้วยสิ
ทีกูได้แพ้ท่าแมทแต่มึงจะเอาเปล่า
เอามาเอามาห้าเม็ด
อย่าต่อกว้างที่ไม่เข้ามาพวกเราง่ายนะ
ขอ ขอขอ ได้อะไร
เป็นปลาปลาปลาครัวที่ปลาครัว
มันฝรั่งปลาได้ต่ำมาก
เฮ้ยเมื่อกี้ใครมีสองน้ำเม็ดขึ้นเรื่อยๆอ่ะ
อันนี้ทีเออทีทีทีติดอะไรอ่ะอ๋อติดพิษ
พิษอะไรวะ
กูขุดบล็อกแล้วทีน่าจะแย่งของกูไปว่ากูไม่ได้
อันนี้เหรอ เราตายแน่
เป็นกรรมจริงๆนะ
ๆ ทิ้ง
แอะริ้ว
ทิ้ง กดคิว ทิ้งไม่ได้ อะไรวะเนี่ย
ไปแล้วไปแล้ว
เก็บได้กล้องเก็บได้กล้อง
เฮ้ยซิบมาแล้ว กูตาย ไอ้ของของผี
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรที่เกิดตรงนี้ไม่เป็นไรเตียงยังมีทำทำไมนี่
เออซิบหายแล้ว
เอาให้มันยากขึ้นเหรอ
มันมันเป็นของคำสาปเว้ย
ดีโดดตายเลยไปโดดตายเลยไปโดดตายเลย
ไม่น่ากิด
โดดตายเลยไป
เรา
โดดตายเลยโดดตาย
เราเราไว้เจอกันนะกิจสาสี่สอง
เอา
นั่นแหละอุ้ย
ดูดีๆก็ให้
เวกระเบิดด้วย โอ้โหกูแม่งทำอะไรไม่ไม่
ใส่
คือเราไม่เล่นเลยนะตอนเนี้ย
ตายด้วย
นี่ของกูว่าเร็วอยู่ป่ะอย่างเงี้ย
เฮ้ยเราได้ยินเสียงอะไรไม่รู้อะ
ไม่เร็วนะไม่เร็วไม่เร็ว
จังงวงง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 อยู่เนี่ยข้างกูเลย กิจไปเก็บเพชรเทียกิจเราเชื่อว่ากิจมั่นใจได้ เราอย่าไปขุดลักกี้
วิน ถ้าต่อแบบนั้นต่อสูงๆเลยเพื่อนแม่งกระโดดขึ้นมาแล้วเดินได้เลยนะไม่ก็ต่อไอ้เหี้ยต่อปิดไม่ก็นั้น
มึงไปทำเองไปนั้น
แล้วถ้ามันต่ออ้อมมันก็จบแล้วปะมันต่ออ้อมมันก็จบแล้วเปล่าวะ
เฮ้ยมึงพูดกูต่อเองยิงกูต่อเองไป
ไม่คือแบบอุ๊ยอะไรอ่ะ
เฮ้ยขอขอขอเปิดมั่ง
ไม่รู้กูขอกูขอใครกูได้ก่อนได้ปึ๊บ
ได้กีตาร์ฮิวเลือด
วิได้ดาบเลเซอร์เอาป่ะมัก
ได้ได้กีตาร์ฮิวเลือด วิน
ไม่ได้
กูกลัวตาย
ไม่ได้
วินกูกลัวตก
ไม่ได้
เออกูบอกให้ไม่ได้กูขอไม่ให้ไง
โทษทีเพื่อนขอโทษ
กดคิวไหม
ตับไปนี่เพื่อน
เราได้กีตาร์ฮิวเลือด
ทำไมตีไวจังวะทีฮะ ทำไมทีตีไวโอ้โห แต่ไม่เท่าไหร่อ่ะ
โอ้อิสาคนมีดาบเลเซอร์ว่ะ
เฮ้ยมีมีตัวมามีตัวมามีตัวปลานั่นมา
เอากิดไปได้ไหม
อุ้ยดอกไม่โอ้โหใครตายวะ
โอ้ เชื่ออะไร
ระเบิดไอ้
ไม่ได้แล้วเห็นอย่างนี้
ไม่ได้แล้วไอ้นี่ร้ายแม่งทีมอะไรทีมอะไรทีมอะไร
ไปเก็บเพชรไปเก็บเพชร
ปล่อยมันไป
ไม่ทาง
ปองไม่ไป อะไรวะเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นวะ กูเห็นมันโดดสูงมาก
แม่งทางโหดว่าชีวิต กว่าจะออกได้แม่งมันหนีไปแล้ว
ไม่รู้ผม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 มาแล้ว
เก็บเอเมอรัล
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ที เอ็น ที ที่บ้าน ที เอ็น ที ที่บ้านกูไม่มีบล็อกกันด้วยไงปัญหา แม่งอยู่ดีมันก็มาอยู่บนบ้านเราได้ไงไม่รู้
เฮ้ยชิบหายแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยว
เฮ้ยก็ไม่อยู่ดีกระตุกขึ้น
นั่น lucky block ที่กิจมันได้ lucky block ที่เป็นแบบ
เอาเลยเอาไปเลยเอาไปเลย
เอาอะไร
มึงดูหลังคาบ้านหน่อยดิเฮ้ย
อ่าเด็ดจ้าจ้าปิ้ว ปิ้ว
ของบ้านของ
โอ้ยทุกคน
อะไร ไม่ไม่ไม่อย่ามาอย่างนี้
มันมี
มีคนยิงธนูป่ะเปล่าวะ
ไม่รู้อ่ะกันมันจะเปิดสักกล่องที่ไม่ต้องไปเล่น
ได้ขนมปังมาว่ะ
กูจะตายเพราะ กูจะตายเพราะวินสร้างอันเนี้ยแล้วเราว่าเราตายแน่ๆถ้าเรา
โยนไม่ได้อีกจบแล้ว
โอ้ยอยากขุด lucky block ทำไมบ้านเราไม่มี lucky block เลยอ่ะเอาหนูบนหัว
ที่เราเก็บเพชรกับ emerald ไว้ในกล่องนะ
ขอบคุณมากเลยเพราะกินรุ่นนี่ว่าเราไม่ค่อยไปไหนเลย
นี่ครับการต่อติดการกัน
ขอ lucky block ข้างบนนะขอ lucky block ด้านบนนะ
ฮะ lucky block ไม่เอาแล้ว
ได้อะไรไม่รู้
อะ
lucky block
ได้กล่อง
ไม่เอาแล้วผมบวกแล้วเจ้าเนี่ยตายแล้ว
เนี่ยได้เลขติดกล่อง โอ้
โอ้ยเยอะเนี่ย
อะไรอ่ะ ทำไรอ่ะทำไรดี
เราเพอกด เราเพอกดมาปุ๊บ
แม่งจะเอาจะเอาตรงนี้ไปอุ้ยอุ้ยมาสองกล่องเลยมาสองกล่องเลยบล็อกม่วงตรงกลางสามกล่องสี่กล่อง
คนนี้คนนี้ไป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  โอ้ยของดีของดี
น่าเอาคนละกล่องเลย
วินวิน
มาสามไม่ร่วงไป นี่กล่องม่วงกล่องม่วงบ้านเราหน้าสะพานมาเอาดีมาก
เอา
อุ้ยกล่อง lucky block ดีกล่อง lucky block ดีกล่อง lucky block ดีอยู่ด้านบนอยู่ด้านบน
เอา
นี่นี่นี่
เหี้ยไปละ
โอ้กูสิ
ได้หินแร่ธาตุอ่ะ เฮ้ยโยนได้โยนได้ได้เห็นแร่ธาตุ
เมื่อกี้มันกงไง
ไม่มีใครมา
เห็นหัวกูเป็นยังไงตอนนี้
ได้สายฟ้าเลยกูได้
โอ้โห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 ตายหนึ่งตาย
เตียงเปิดเตียงเปิดเตียงเปิดหายแล้ว
ใครวาง
อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอะไร
อะไร
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ใครทำอะไร
มันนั่งอยู่
เตียงเปิดไม่รู้กูกำลังจะตายแต่กูก็กันเตียงก่อนแล้วกัน
กีตาร์กีตาร์อยู่เลยกีตาร์อยู่เลยกีตาร์
กันหนาเลย
กีตาร์อยู่เลย
ช่วยวางกันหนาเลยบล็อกหมดบล็อกหมดบล็อกหินบล็อกหินบล็อกหิน
มันมีธนูโกงชื่ออะไรว่าเกิดอะไรขึ้นเมื่อกี้กู ตกใจ เพชรหายไปไหนหมดวะ
ยัดไปยัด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 
เพชรเพชรหายไปไหนหมดอะเพชรหายไปไหน
เร็ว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 ทำไงก็ได้ไม่เตียงเราแตกเร็ว
ไว้ใจกูปะล่ะ มึงไว้ใจกูปะ
กูเกลียด
เอาดิเอามาดิเอามาดิเรากูใครเร็วกว่า
เฮ้ยเตียงโผล่อีกแล้วเตียงโผล่อีกแล้วเร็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 ว
กำลังกำลังกำลังผลักดันมันกำลังผลักมัน
ดีดีไปดีสวนไปดีสวนไป โอ้เอาดิกูทันลงมาบล็อกเรื่อยๆกูทันลงมา ทันลงมาแน่จริงมึงทันลงมา
กูว่ามีความขึ้นหาย
เกมไม่ได้ช่วยอะไรเลยเว้ย
กูว่ามันมันคิดผิดแล้วนะที่เรามาเล่นกันนะ อย่ามันยิงลงพื้นนะมันยิงลงพื้นแล้วมันทำลายบล็อก ให้มันยิงไปเรื่อยเราไม่ต้องวางบล็อกแล้วก็ได้เพราะ
เตียงโผล่ด้วยเออตายดาบกูศูนย์จับแล้ว
มันมันปั๊ม skill ไม่หยุดเลยเว้ย
เหี้ยมันเก่ากูตายแล้ว ไอ้เหี้ย
เดี๋ยวมันแล้วขอดูก่อนสีเขียวเหรอ มันมันเอาดาบ lightsaber ไปแล้วเพื่อน
ใช่
เฮ้ยถ้ามันตกนี่
มันกลับไปเร็วเราต้องหาวิธีหาจังหวะเนี้ย
ได้ดาบไป
เฮ้ยของดีเดี๋ยวกูไปเอาแป๊บนึง
โอ้โหแม่งสี่ห้ากล่องเลย
ที่จริงมันจะเป็นเมียน้อยมันก็ได้นะเว้ยดาบนั้นเมียน้อยมันมามันนั้นก็ได้
เมียน้อย
เออมากู
ที่เห็นหัวเราเป็นยังไงตอนนี้
ว่ากะอ้ายว่าโต
ด่านนี้มีความเสียหายเยอะขึ้นเลยนะ
หัวกูยังไงบ้างเนี่ยตอนนี้
ปกตินะ อะไรไม่
มีมามีมามีมา มีมาทุกคนมันมีมา
แล้วเหรอ
เออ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 
หายของจริง
โอ้ว้า นี่มีมันต้องตาย
ออกไงอ่ะ
อุ้ยเชื่อไหมมันล่วงตายนั่นน่ะมันล่วงวินมึงไปทุบเลย มึงก็ไปทุบเลย เฮ้ยเฮ้ยมันไม่ตาย
ไม่ช่วยไอ้เหี้ย โอพีไปปะ โอพีไปปะ
โบไทยแลนด์
โดน
โคตรโอ
กันเตียงก่อนอย่าเพิ่งไอ้นั้นมึงกันเตียงก่อนยังโล่งโจ้งมึงไปดู
อะไรกินไม่กันกันด้วยทีเนี่ย
เฮ้ยเอา obsidian เอา obsidian กันเอา obsidian กันเลยเอา obsidian กันเลยเดี๋ยวเรา
เอาดิมีใช้อะไรซื้อใช้อะไรซื้อ
เฮ้ยใครมีสอง emerald มั่งใครมีสองอีกอีกอีกหนึ่ง emerald มั่ง
ไม่มีไม่มี emerald
กิดขุดเอาหน่อยขุดเอาหน่อยขุดเอาขอขอหนึ่งขอหนึ่งขอหนึ่งอันขอหนึ่งอัน
เมามองแล้วเดี๋ยวกู
กูขอตรงนี้กูขอในนี้กูขอ
เฮ้ย
ไงอ่ะ
วินมึงซื้อเกาะมั้งวางตายโอ้
ไม่ได้เอาได้แล้วได้อะไรวะอุ้ยได้ได้ปืนสลิง
เฮ้ยมึงต่อ
ได้อะไรไม่รู้สามสิบแปดอัน
มึงยิงสลิงไปตรงเพชรอ่ะนี่มึงวางสลิงตรงเนี้ยแล้วก็ยิงไปตรงเพชรอ่ะเราจะได้ผลไปเพชรได้นะเว้ย ไอ้สัตว์เตะปากไป
โทษทีเพื่อนกูนึกว่าสลิง
นี่มันคืออะไรอ่ะ
ก็โอ้โหแม่งดูยิงออกไปดิ
เฮ้ยดูนี่มันยิงเราปะเฮ้ยกินได้สไปไม่กินสไปสไป
เฮ้ยเดี๋ยวไปกระสุนน้อยกระสุนน้อยตรงตัวเดี๋ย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 วมันซื้อกระสุนจากไหนเหลือสิบห้าลูกแล้ว
กูมีอีกากูมีอีกา
คือตรงธรรมดาดิ
ซื้อกระสุนเดี๋ยวมีตัวมามีตัวมามีตัวมามาดิ
เฮ้ยมีทำต่อมา ต่อ
มาดิมึงมา
มาดิโอ้ยแม่งยิงใส่มันเลยเสร็จเอาเลย
จะหมดเดี๋ยวสามนัด
โอ้โห
กินมึงลูกธนูธรรมดามึงลองซื้อ
เหรอ
เอออาจจะใช้ลูกธนูธรรมดาก็ได้ลองซื้อลองซื้อ
ตามติดชีวิตมึงกูตามติดชีวิตมึง
ท้ายต้องยิงให้คุ้มต้องยิงให้คุ้มสามลูกท้าย
เฮ้ยมึงลองซื้อก่อนตามเหมือนเว้ย
ซื้อแล้วซื้อแล้วแต่มันต้องใช้นี่ไปก่อนอ่ะใช้ไม่ได้เพื่อนชิบหายแล้ว
อันนั้นอะไรอ่ะ
ชิบหายแล้วธนูหมดประโยชน์แล้ว
เจอเพื่อนไหนเงี้ย
ธนูหมดประโยชน์แล้วมั้ง
โอ้โหอีกแล้ว
เตียงอีกแล้วเตียงอีกแล้วมันสแปมสวนกูได้ไฟมา
โอ้ยมันสไปเพี้ยหนาวะขี้โกงอ่ะ
บอกแล้วอย่าเล่น lucky block
เป็นทีอ่ะ
อยู่เลยอยู่เลย
มาแล้วมัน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 มาแล้วตีไปตีไปเดี๋ยวเตียงก่อนตีไปตีไป
โอ้โหกูตาย
เจ๊บล็อกหมดแล้วโอ้เรียบร้อยกูตายโอ้
มันกระโดดได้สองตีอะแปลกนะ
เอาไม่ตีเตียงเหรอ
มึงมาดิมึงมาดิมึงมาดิมึงเจอเจอเสากู
ไปไหนแล้ว
เอามึงมาดิเอามึงเจอเสา
มันมีอันนั้นมีอันนั้น
อุดก่อนที่อุดก่อนอุดก่อนอุดก่อนอย่ามัวแต่นั้นอุดก่อน
ไม่มีบล็อกเลย
จะไปจะไป
มันให้โอกาสเราอ่ะมันไม่มันไม่ทุบเตียงว่ะเพื่อน
นั่นแหละมันเป็นการทรมานที่ดีที่สุดมากิจมันเป็นการทรมาน
ดีดิเอาดีดิกูได้เวลาแก้แค้นเดี๋ยวมึงรอแป๊บแล้วเดี๋ยวมึงรอแป๊บ
มึงดูสิ่งที่กูได้ดิ
ตัวเหี้ยอะไรเพื่อน เดี๋ยวมึงลอกแป๊บเดี๋ยวมึงลอกแป๊บ
ฮะ
มันมีไว้พุ่งชนว่ะ
เอาดีดีเวลามันเวลามันขึ้นสะพานมามั้ง พุ่งไปเลยพุ่งตามเส้นสะพานไปเลย
เพิ่มแสงนิดนึง นี่
ได้ระเบิดว่ะ
ได้ lightsaber
ระเบิดสอง
ตัวตัวทุกคนเราเพิ่งเห็น ไอ้แหลกเราพันสอง
แพทเอาทำอะไรดีกูมีอยู่แปดเมตร
เอาไปอัพฐานอัพทับอัพฐานมันตึก
อัพเลย
เฮ้ยอะไรอะ
อัพเลยอัพเอ็มโลดรอปได้ปะวะ
นี่อะไรอ่ะ
อัพเอ็มโลดรอปอ่ะ
เฮ้ยทำไม
ได้สิบหกก้อน
นี่อะไรอ่ะ
เฮ้ยมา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 อีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้ว
โอ้มาดิ
lightsaber ทีเนี้ยมาดีแรงไหมเนี่ย lightsaber นี่ lightsaber เนี่ย ระเบิดระเบิด เฮ้ย
เฮ้ยสแปมอีกแล้วสแปมอีกแล้ว
มานี่ นี่ เฮ้ย
ไปเลย อย่าใช้หมดนะอย่าใช้หมดนะ มันมีกระสุนไม่จำกัดหรือยังไงดี
มีกระสุนยี่สิบสี่ยี่สิบสี่นัด
เหลือเหลือเหลือไว้ก่อนเหลือไว้ก่อนเหลือเหลือเหลือ
เฮ้ย
เยอะจังวะ
มันสีอะไรวะมันสีอะไรวะไอตัวเหี้ยนั่นสีอะไรวะ
เขียว
เอ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
เดี๋ยวสแปมเลยเพื่อน
เออแล้วอีกตัวไปไหนวะ อีกตัวไปอยู่ไหนนี่
มันต่อไปมันต่อขึ้นสวรรค์ไปแล้วเนอะ
เออไปฝากเอาด้วยวินฝากด้วยเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูอัพฐานให้เอ็มเบอร์โรดรอปแล้วเดี๋ยวเจอแล้วเดี๋ยวโดนกูเตะ
โอ้ยเดี๋ยวนี่มีของเว้ยนี่มีของที่เว้ย
แล้วเดี๋ยวมึงโดนเตะมันมีตัวมาปะ
ถ้ามีตัวมาเนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นธนูในมือเราไหม
อย่าอย่าที่ที่เก็บ ไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน
เก็บไว้สแปม
มีธนูเอากูตายแล้วนี่หว่า
ไปด้วยไปด้วยโอ้ย ชีวิน วินขาดกางเกงอะมึงก็เข้าไปชุดมึงอะ
วินมีมาร์คมีเพชรกี่กินมีเพชรกี่มีเพชรกี่
ต้องต้องใช้กี่เมตรนาทีสิบหกเมตรปะ
ได้สิบหกเม็ดกินมีกี่
มีสิบห้าบอกว่า
อย่างนี้เลย
อัพเลย
ไม่วิ่งกูไม่ตาย
อัพแล้ว
สวยกิด
เอ็มเบอร์ตอบยัง
ยังยังยังเดี๋ยวมันก็ drop
เอ็มเบอร์ตอบตอนไหนอาอาคันกี่
lucky block drop เว้ย
ขวามาที่ขวาไม่เก็บเพชรอยู่ ขวาจะเหมือนมันจะสแปมทางขวานะ
ที่ เฮ้ย lucky block ดี
ขอขอขอ
กูกูเลยมันได้เยอะมันได้เยอะ
ตัวมาด้วยดิ
เฮ้ยกุญแจ
ด้วยดาบดาบดาบที่ดาบมึงอะดาบมึงใช้ก่อนดาบมึงใช้ก่อน
โอ้โห กูฟันไม่โดนเลย
ตาย
ดาบมันแรง
ธนูหายเรียบร้อยเตียงก็แตกไปแล้ว
ไม่มันเอากุญแจมันจะเอากุญแจอย่างเดียวเลย
แกอะไรอ่ะ
ไม่รู้เหมือนสุ่ม lucky block หาของอีกเหมือนเดิมน้ำยาป้องกัน
กูได้ปลาว่ะกับได้ไอ้เหี้ย
วิ่งวิ่งวิ่ง วิ่งเหลืองแตกวิ่งเหลืองแตก
ไอ้เหี้ยเขียวดิ
ไอ้เขียวไม่ใช่
เอาอะไรมา
ไอ้เขียวเหลืองไป
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยว อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
เพื่อนเคยเห็นพระเจ้าป่ะ
อะไรวะ
ไม่เคย
ไม่เคย
พระเจ้าป่ะ
ไม่เคย
ใครเคยบ้าง
ซื้อมาแล้วกูโดนพิษเฮ้ยอันนี้เอาทำไงดีวะ
ใจครับใจ
ทำใจให้ไปต่อมึงไม่ต้องโดนแม่งกูไอ้เหี้ย
เมื่อกี้ดอกเก้าสองกูถูกแล้ววะ
แล้วคือมึงมึงกินเองหรือมันบังคับให้มึงกินที
มันเข้าตัวเราเลยเว้ย
เข้าตัวแล้วคือแบบไอ้นั้นเลยเหรอ
ใช่
กิจมึงรู้ป่ะเมื่อกี้กูอะไร
อะไร
กูกูเก็บของแย่แดงมากูฟันฟันกูทีเดียวมันกูถูกมันดอกเก้าสองกูหลับเลย
เออ
กูขอตาย
ว่ากูได้ของดีหรือเปล่า
เฮ้ยอะไร
เลิกกลับแล้ว
โอ้แม่งนานก็นานจริงนะสี่ทุ่มแล้วรีบจบหน่อยเพื่อน เฮ้ยแต่
คลิปแม่งนาน
เราเรา
สองเป๊ะ
หยิบสองไปเลย
จับเดี๋ยวกูน่าจะไปแล้วแหละ อะไร
อะไร เฮ้ย
ทางเกิดต้อง
เย็ดแล้วของดีเขามาแล้วไง
นี่นี่นี่
มึงอย่ามึงอย่าเพิ่งยิงมึงเก็บไว้สแปมนั่นมึงสวนไปเลยนี่เหลืออยู่คนเดียวแล้วน่ะข้างหน้าหน้า
ยิงอยู่นี่ วิ่ง
วิ่งสวน
ไปเลยยิงไปเลยยิงสวนไป
ไปสวรรค์ละไปโง่ไอ้เหี้ย
เอ้าอ้า
อ้าวไปเรียบร้อย
คือพวกมึงอยู่นี่
มันอยู่มันอยู่ด้านบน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 
เก็บกุญแจเก็บกุญแจเก็บกุญแจ
มันอยู่ด้านบนมันอยู่ด้านบนมันอยู่ด้านบน
เป็นบนโลก ว่า
ตัวเองมึง
สองก้อนไอ้กับไอ้นั้นอีก
ขึ้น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 
กุญแจ
กูได้ค้างคาวมา
มันอยู่ด้านบนมันอยู่ด้านบนมันอยู่ด้านบน
บนหัว
มันอยู่ด้านบนมันอยู่ด้านบนหัวมันอยู่ด้านบนหัว
อยู่บนหัวกูมีค้างคาวเพื่อนทำไงวะ
ข้าวมันเอาไว้สดสดในศัตรู
กุญแจไม่ได้เพื่อน
เฮ้ยคิดอะไรออกแล้ว
โอเคกูส่งพิษแพ้มาแล้ว
ตายก็เฮีย
พิษหรือน้ำยานี่
มันใกล้ตายแล้วนะ
เฮ้ย
กุญแจไม่ได้
ยิงดาบมันตี
มันพิษหรือน้ำตาวะไอ้นะไม่ใช่พิษหรือน้ำยาวะ
เฮ้ยกิน
เราจะไม่ลงไปก่อนนะ
สิเหล็กสิ
เอาไปดิขึ้นไปกันทั้งหมดเลยไหมเดี๋ยวขึ้นไปกันทั้งหมดเลยไหม
สแปมแล้วกูสแปมแล้วกูสแปมแล้วกูสแปมติดละติดไฟติดไฟแม่งติดไฟอยู่แม่งติดไฟอยู่ขึ้นขึ้นสวนเลยขึ้นสวนเลยกูสแปมให้ขึ้นสวนเลยไปเลยที่
เอ้ย
ได้ปะ
ไม่ได้มันดาบแรงโคตรเลย
แม่งดาบแม่งเก้าสอง ขึ้นไปเยอะๆอุ้ยเอาโหจบแล้วเตียงแตก
เอ้ยอย่า ป้าทำไมมันไม่ได้ตีเรามันก็ไม่ได้ดูดเลือด ใช่มันปั๊ม
บอกมันไอ้เหี้ยอะไรเนี่ยทำไม เดี๋ยวอุ้ยมันเจ็บเอาใครล่วงเอ้าไปได้ไงเนี่ย
มันมีของไง
เกินเหี้ยแม่งก็
ชิบหาย
ล่วงแม่งไม่ล่วงไอ้สัตว์
โอ้ได้คิด ได้ไข่ Easter egg อยู่เลือดได้อืมซิบหายแล้ว
ได้กล้วยได้กล้วยมาได้กล้วยมา
อ๋อไม่งมันจะติด ไหนแล้ว ขึ้นมา
ไปไหนแล้วไปไหนแล้ว
น่ากลัวมากเลยตอนนี้กลัวตาย
มันของมันมันบุญหัวเราไวจังว่าเพื่อน
เออ เอาเอาระเบิดไหมเอาระเบิดลูกไฟอะปาไม่ใช่ปาไปพร้อมกันหรือว่าร้อยมันลงมา แล้วจากนั้นก็ปาพร้อมๆมันมันตีเตียงมันตีเตียงปะ
ไม่ไม่เตียงแตกนานแล้ว
ไปไปอ่ะ
ๆมันตามไป
วินแล้วมันถือกุญแจไอ้เป็ดเอ้ย
ใจเย็นไอ้กินกูอัดคลิป
เลย
ไอ้กินกูอัดคลิปไอ้สัส
ไม่รู้ไม่รู้แต่เผื่อมันดีตอนตอนท้ายเกม
ไม่อะ
เหรอให้เกม
เออ
กุญแจอาจจะบ้า
โอ้
จบแล้วกุญแจ
กูได้แล้ว
แล้วแม่งไปเดี่ยวด้วยไง
ไปหนึ่งแนะนำนะเราต้องเข้าบวกพร้อมกันเลยเว้ย
กูรู้คุณ
พร้อมกันมันก็ตีตีแบบมันก็ตีเหมือนเหมือนแบบไอ้นั้นน่ะดิ
เออมันดูดเลือดเลยยิงระยะไกลยิงระยะไกลไง เราต้องยิงระยะไกลไง
เราก็ต้อง
แต่เราก็ต้องรีบรีบจบนะ
หรือไม่ก็ซื้อซื้อลูกไฟเยอะๆซื้อลูกไฟมันอ่ะ ลูกไฟ แล้วแบบเอาสัก
กระทืบ
สิบยี่สิบลูกแล้วก็สแปมไปรัวๆคนแบบพร้อมๆกันสแปมไปอ่ะเอ้ยเตียงแตกแล้วเรา เตียงแตกแล้วมา มันเวลามันหมดหรือเขาตีวะ
เวลาหมด
เวลา
โอเค
สิบนาทีมัน
แม่งมันมีของตีได้ไงปัญหาเนี่ย
ใช่
ไป
อุ้ยลักกี้บอกดี
อยากไม่มันกำลังไม่ออกร้อนแต่ข้อดีอย่างหนึ่งมันถือกุญแจคือเรารู้ว่ามันอยู่ตรงไหนอ่ะ
เราเว้ยทำไมเว้ย เราอะ
มันเหมือน
กูมีธนูเว้ย
มาแล้ว
มันมาหากูเว้ย
เราคนเยอะกว่า
มาแล้วเหรอ ทีมมาก่อนทีมมาก่อนมึงมาก่อน
โอ้กูเน็ตปิงจบ
เราเราช่วยเรา
อะไรกิจ
สแปม ไปตีตายยังวะ
โอ้สุดยอดเลยละปิง
คลิป
ไม่ไม่เป็นไร เพื่อนอย่าเพิ่ง เดี๋ยวมึงรอก่อนแป๊บ
easy
อ้าว
จบแล้ว
อ้าว
เรียบร้อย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 
เอาไอ้เฮีย toxic โอ้
โหดเกินโหดเกินโหดเกิน โหดเกินครับพี่โหดเกินเกินไป
toxic ว่ะ
ไป
ไปไปจบคลิปแบบนี้เลยแม่งโอ้โหเจอคนเจอคนแบบนี้อยากอยาก report มากเลยบล็อกได้กัน รำคาญรำคาญ
ท้อง ท้องสิกว่า ไม่
โอเคโอเคไว้เจอกันนะคลิปหน้าบ๊ายบายครับทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วย ไปไปเดี๋ยวเดี๋ยว เออขอสายยาอีกรอบดิเออกิจไม่มีอะไรมาร์กเออไฟดับไฟดับ
มัวตัก
มีฉายามาร์คฉายา
ไฟดับ
ไฟดับเป็นฉายา
เบคอนนอน ซื้อซื้อนี้จะใช้ไปตลอดกาล ยังไม่ทันใหม่กินเดี๋ยวค่อยตั้งใหม่โอเคไปแล้วนะครับทุกคนบ๊ายบาย